พี่น้องจ๋า มาจ้า มื้อนี้ตุ๊กกี้จะพาไปเที่ยวนะคะ ลงเรือพาพี่น้องไปเก็บแมงแคงเขื่อนลำปาวกันจ้า ไปกันเลยจ้า พี่น้องจ๋า นี่เฮาก็มาฮอดกันละพี่น้องจ๋า หม่องที่เฮาจะมาเก็บแมงแคงกันจ้า แมงแคงก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่เฮาสามารถนำมาประกอบอาหารได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า แถวบ้านตุ๊กกี้นิยมเอามาขั่วจ้า ตำป่นตำแจ่วจ้า กลิ่นมันก็จะคล้ายแมงดาจ้า คนที่บ่มักก็จะบอกว่ามันขิวเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าสำหรับคนมักก็จะบอกว่ามันแซ่บมันหอมนะจ๊ะ เบิ่งแน่จ้าพี่น้องจ๋า เต็มเสื้อเต็มผ้าอยู่ เป็นตาสะออนคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาเก็บซอยกันเด้อพี่น้อง แมงแคงชนิดนี้บ่ได้มีตลอดเด้อจ้า มีแต่ช่วงนี้เท่านั้น ช่วงน้ำขึ้นนี่ล่ะจ้า มันจะจับกันเป็นกลุ่มตามพุ่มไม้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่เฮาก็จะเก็บพอแล้วเนาะจ้า กำลังจะกลับ แต่ว่าตอนกลับระหว่างทางก็พากันบุป่าหนามเนาะจ้าพี่น้อง เกือบแม่นหนามบาดหน้าเนาะจ้า บุไปบุมา มาพ้อผักบุ้งพี่น้องจ๋า ผักบุ้งอีหยังมางามคักแท้ เบิ่งแหน่ สะออน สะออน สะออนคักพี่น้อง ก็พากันเก็บเอาเนาะค่ะ เอาเมือผัดยามมื้อแลง เห็นบ่ค่ะพี่น้องจ๋า ผักบุ้งงามงาม ไปกันจ้า ได้ผักบุ้งแล้วเฮาก็เดินทางกลับเนาะจ้า ระหว่างทางเฮาก็ชมวิวทิวทัศน์ไปนำทางเนาะค่ะ บรรยากาศเขื่อนลำปาววิวดีบักคักเลยจ้า มาฮอดบ้านแล้วเฮาก็จัดการเอาแมงแคงมาล้างทำความสะอาดเนาะค่ะ เพื่อจะได้เอาลงกระทะคั่วหอมๆ ให้พี่น้องได้ชิมกันจ้า เวลาคั่วเฮาต้องคั่วให้น้ำมันแห้งๆเด้อจ้า มันจั่งเป็นตาแซ่บ บางคนกะนิยมเอาไปตำแจ่วจ้า บางคนกะนิยมตำป่นเนาะจ้า กินกับลวกผักกะแซ่บคือกันจ้า แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะจ้าเนาะ แต่ทางนี้สะดวก คั่วหอมๆจ้า กินกับตำบักหุ่งกะแซ่บ หรือพี่น้องจะกินแต่เพียวๆกะแซ่บคือกันจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้าว่ากันใหม่เด้อจ้า